สวัสดีครับ ชื่อนนท์ธนบัตรและเหรียญสะสมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2สำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 ซึ่งเป็นปีแรกที่มีการผลิตเหรียญรุ่นนี้ออกมาใช้ ประกาศใช้วันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2529 น้ำหนัก 3.4 กรัม เส้นผ่านศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตร ส่วนผสมนิกเกิล 25% ทองแดง 75% จำนวนการผลิต 4,200,000 เหรียญ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับสำหรับจำนวนการผลิต แต่เมื่อมาเทียบกับปีพ.ศ.อื่น ซึ่งผลิตถึงจำนวนร้อยล้านเหรียญทำให้ปีพ.ศ.นี้หายากเป็นอันดับหนึ่ง และเพื่อนๆรู้ไหมครับ ว่าเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 นี้มีด้วยกัน 2 บล็อก คือบล็อกช่อฟ้าสั้นกับบล็อกช่อฟ้ายาว เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะทราบแล้วนะครับ แต่ก็มีเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ มาดูช่อฟ้าสั้นกันก่อนนะครับ ดูที่ช่อฟ้าบนหลังคาโบสถ์จะสั้น จึงเป็นที่มาของชื่อช่อฟ้าสั้น และอีกฝั่งหนึ่งตรงที่ลูกศรชี้อยู่นะครับ จะมีช่อฟ้า2ช่อ ส่วนบล็อกช่อฟ้ายาว ช่อฟ้าบนหลังคาโบสถ์ก็จะยาวออกมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะมีช่อฟ้า3อันสำหรับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 นี้ก็มีราคาทั้ง2บล็อก เป็นที่ต้องการของนักสะสม แต่บล็อกช่อฟ้ายาว จะพบเจอได้น้อยกว่า จึงมีราคาที่สูงกว่า เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันวันนี้ เพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ